สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกมา ชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่10 ตุลาคม 2566พี่น้องเป็นที่มื้อที่บ้านสมหวังชาแนลมาแต่ดึกแล้วพี่น้องเบิ่งแสงไฟยังมีอยู่นะครับผมยังมีแสงไฟอยู่พี่น้องนะครับ ดึกตาเช้าเลยพี่น้องเนื่องจากมื้อนี้ <laughs> มีภารกิจนะครับผมตาเช้าก็เลยรีบมาถ่ายทำอาจจะบ่ได้เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะอาจจะบ่ชัดเจนต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องออกชมแล้วแต่เพิ่นสิสะดวกเนาะพี่น้องมันเดึกอยู่ลางเทื่อก็เป็นการรบกวนในห้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็สิขออนุญาตเพิ่นเท่าที่เพิ่นสิอนุญาตนะครับผมมื้อนี้จำเป็นพี่น้องเนาะบ่มาก็บ่ได้ <laughs> นะย้านพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ชมครับ <laughs> โอ้ยคือใหญ่ถึงว่าแม่อ่ะสิพาไปทางควายก่อนเนาะพี่น้องเนาะพูดนะ มองนี่มองลงงัวลงควายเพิ่นพี่น้องต้องย่างขออนุญาตเพิ่นย่างไป ไปไปลูกไปโอ้ย อ่ะขออนุญาตเพิ่นมาทางพี่น้อง ตาเศร้าเลยพี่น้องมื้อนี้เลิกเลยพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ พี่น้องอ่ะ เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะมันเลิกอยู่พี่น้อง เราบ่อยากรบกวนในห้อยเพิ่น อ่ะ อันนี้พาพี่น้องมาลัดแจ้งลัดฮุงเนาะพี่น้องอยู่ตลาดนัดเพิ่น หลายเด้อพี่น้องพูดอ่ะหลายคือคักอีหลีมื้อนี้ อ่ะ แต่ก็มาแต่เช้าอ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะ ครับเพื่อจะมาฮอด สิไปธุระอุบลก็เลยมาแต่เช้ามื้อนี้ <laughs> เปิดคลิปแล้วเด้เว้าไปนำบ่ได้หลายปานใดดอกมื้อนี้ มาแล้วบ่เด้นี่ห้อยเวท ทักทายกับห้อยเวทพี่น้องอ่ะย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งควายงามเพิ่นแต่เช้าเลยพี่น้องโอ้ยควายงามเพิ่นพี่น้อง โตบักใหญ่ควายบักใหญ่เพิ่นพี่น้องบ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ ควายม่านควายใหญ่เพิ่นว่าพี่น้องป๊าดโธ่ ใหญ่ สูงประมาณ135บวกพี่น้องแต่ว่าม่านใหญ่เลยพี่น้องวงเขาบักใหญ่เลยพี่น้อง พี่นะเดี๋ยวสิขออนุญาตในห้อยเพิ่นพี่น้องใหญ่อีหลีพูดน่ะเบิ่งต้นโตแข้งขาเพิ่นบ่ฮู้ว่ามันแจ้งบ่พี่น้องเนาะ โอ้ย เบิ่งถ่ายเพิ่น กำลังเบิ่งบ่โอ้ยเพิ่นในห้อยเพิ่นกำลังสนใจพี่น้องอ่ะพูดน่ะแม่บักใหญ่พี่น้อง ใหญ่ยักษ์ ท้องกับพ่อใดครับนี่
จูเนียร์สมจูเนียร์ไว้
โอ้ใส่กับเบิ่มจูเนียร์ไว้พี่น้องป๊าดโธ่พี่น้องใหญ่ยาวอาลาดพี่น้องท้องบักใหญ่วงเขาสุดยอดเลยอ่างบักใหญ่
เพื่อราคาเขาแสนกว่าเราขายนี่
โอ้ ที่จริง เพิ่นราคาเพิ่นแสนปลายเลยว่าซั่นแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเปิดไว้เท่าใดแต่แม่มัน
47,000นี่แหละครับ
เท่าใดก่อน
47นี่แหละ
47ป๊าดโธ่พี่น้องควาย47ป๊าดใหญ่อีหลีเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ ใหญ่สูง130เท่าใดฮึ
6 3 7นี่แหละครับ
36 37เนาะ36บวก37ใหญ่อีหลีเด้พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะท้องพร้อมใส่เบิ่มจูเนียร์ไว้เพิ่นว่า47โตราคาพี่น้องแม่สาวน้อยล่ะครับบัดนี้
สาวน้อยเศร้า 7ครับ
27โอ้ยพี่น้องนี่ก็งามเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้งามอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยพี่น้องบ่ฮู้แจ้งบ่บอกได้เด้อพี่น้องโอ้เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง ถ่ายงามตนๆงาม27 47เพิ่นมาจากไสครับ
จากสมุนเฮานี่ครับ
สายมูลเฮาเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
094
094 038
6243
6243 2แม่บักใหญ่พี่น้องแม่นั่นใส่เบิ่มจูเนียร์ไว้แล้วบักใหญ่47ตัวนี้แม่สาวหน่อย27เพิ่นเปิดไว้ ผู้ใดสนใจกับฟ้าวโทรมาโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผมสมหวังชาแนลใส่ครับ
ตัวนี้มันสายเพชรอุดรนี่ลูก
อ๋อสายเพชรอุดรพี่น้องเนาะเบิ่งดนโตเพิ่นอีหลีเด้งามของเพิ่นอีหลีพี่น้องอ้าวเอาตะเดิกเปิดชีพให้เพิ่นเลยสุดยอดสุดยอด มันหมานครับผม เปิดชีพให้เพิ่นตัวบักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ อ้าวมาเบิ่งลูกควายหน่อยมาออกอยู่นี่บ่นี่ <laughs> ลูกเจี๊ยบว่าซั่นป้าโธ่ มันหัวตะออกบ่นี่มาเบิ่ง <laughs> ไปแล้วไปแล้วโอ้ยลูกหน่อยเพิ่นโอ้ยพี่น้อยพี่น้อย <laughs> โอ้ย เบิ่งลูกหน่อย
ครับผม
เอ้าห้อยไอติมได้แม่จังได้มา
มาจังสี่เลยอีพ่อครับ
ใส่นี่ลูกเพิ่นอยู่บ่นี่เอ้าลูกสาวห้อยไอติมตัวนี้ลูกชายบ่โอ้ลูกชายไปแล้วบัดนี้ฮะห้อยไอติมตายละไปเลาะเล่นหนีจากแม่ว่าแม่นลูกควายผู้ใดทายไว้อันนี้แม่เพิ่น
แม่นครับ แม่นครับผม้
โอ ยห้อยไอติมมาสายควายมื้อนี้พี่น้องเปิดเท่าไหร่ห้อยไอติม
40,000ครับผมพ่อ
40,000แม่ลูกลูกผู้
ต่อรองได้ครับ
บ่แม่นหัวตาออกบ่
มันจะออกได้8 มื้อพ่อครับ
โอ้ได้8มื้อแล้วพี่น้องความสูงเพิ่นประมาณนี่เพิ่นพี่น้องดื้อขนาดเลย โอ้ยพี่น้อง หัวตาได้8มื้อพี่น้อง สูง130ได้เพิ่นว่าเนาะประมาณ โอเคเลยเปิดเท่าไหร่ก็40,000พุ่นอ้าวฝากเบอร์โทรหอยไอติมหน่อย
062ครับ
062
532
532 7832หอยไอติมเสนางคเนคมควายลูกแรกใหญ่ๆหนาๆเบิ่งพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นเบิ่งรายละเอียดบ่ได้ปานใดดอกเนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่งเอาพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นงามๆหัวเตาออกได้8มื้อเพิ่นว่า 40,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้พี่น้องอ่ะต่อรองได้อีกเพิ่นว่าต้นโตดีๆพี่น้องควายลูกแรก เบิ่งท้ายเบิ่งหางเพิ่นพี่น้อง สุดยอดสุดยอดมาเบิ่งลูกชายเพิ่นไหมพี่น้องนี่ ลูกชายเพิ่น8มื้อได้พี่น้องนี่ต้นโตดีๆลูกชายเพิ่น เป็นตางามเนาะลูกชายเพิ่นเนาะเป็นตาหล่อเด้ สีสันดีโอเคเลยเอามันมาเด้อไอติมเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผม เอา <laughs> เบิ่งดีๆเด้อ เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้องคนหลายเด้อพี่น้องเอ้าพ่อสอนสวัสดีครับมาแล้วบ่
ได้น้อยหนึงครับ
โอ้ <laughs> หน่อยนึง อ๋อพี่น้องมาแตาเช้ามื้อนี้มันอยากมืดจักหน่อยอยู่เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยพี่น้องนำ บรรยากาศตาเช้าพี่น้องมาลัดหุงเพิ่นตาเช้า บุ้ยควายแม่นี่พี่น้อง ผู้หรือแม่นี่ ผู้น้อยบ่โอ้ผู้น้อยสีจุนพูนพี่น้องเปิดเท่าไหร่ขึ้นซ้ำนี่ครับ
เปิด
15,000 15บ่
15,000 ครับ
15,000พี่น้องเพิ่นเปิดไว้บักผู้น้อยเด้พี่น้องสีขาวจูนพูนหน้าตารอรอเนาะหน้าตาดีต้นโตดีแข้งขาดีพี่น้อง15,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ผู้น้อย งามๆรอๆต้นโตดีครับ แยกแม่เพิ่นมาเนาะ15เพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไสครับ ศรีสะเกษเนาะ ขออนุญาตเบอร์โทรนี่ครับผม
062
062
561
561
353
353
2353
2353พี่น้องเพิ่นมาจากศรีสะเกษบักผู้น้อย15,000เพิ่นเปิดไว้เป็นตาซื้อของเพิ่นพี่น้องต้นโตดี หน้าตารอคักต่อรองได้อีกหน้าตาดีได้พี่น้องนี่แต่ว่า น้อยๆอยู่งามเด้พี่น้องสีสันดีเพิ่นเอามาเปิด โอ้เพิ่ง6 เดือนพี่น้องป๊าดงามของเพิ่นเด้ยังกินนมอยู่เพิ่นแยกมา <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อมันมาครับผม15,000พี่น้องมาแล้วเพื่อน
ตัวเดียวว่าไหนขาย
ว่าอ๋อ มาแม่บักใหญ่พี่น้องพูดนะ วงเขากว้างวงเขาใหญ่ <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองอ้าวเผือกมาจังได๋น้อพี่น้อง เผือกหน่อย ผู้หรือแม่ครับนี่ ผู้เผือกผู้พ่อพันธุ์เผือกผู้โอ้เขาแก้วพี่น้องวงเขากว้างหน้าตารอเหลาบักผู้น้อยเด้พี่น้องสายเผือกตนโตดีดีพี่น้องสูงประมาณ120ประมาณเด้พี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับนี่ เท่าไหร่ก่อน
339
39 39พี่น้อง39เด้อพี่น้องบักผู้น้อยตัวนี้ห้อยต่ำกำลังสนใจผู้น้อยเผือกน้อย39พี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโต พอเบี้ยวมันแล้วบ่ ครับผมมันแล้วบ่
บ่ได้หยังมากครับ
บ่ได้ยังมาเอาพี่เนาะ <laughs> พอเบี้ยวกำลังหาเลาะนี่เด้39เพิ่นเปิดไว้นี่ บักสายเผือกนี่เป็นตางามอยู่ได้นี่พี่น้องเบิ่งตนโตเพิ่นสูง120ได้นี่หางเพิ่นตนโตเพิ่นพี่น้อง นายห้อยกำลังสนใจ39เนาะครับเนาะ เพิ่นเปิด39พี่น้องรอดีตนโตดีต่อได้อีกโอ้ของห้อยต่ำบ่นี่ว้ายของเพิ่นสั่นต่อเราดีอ้าวฝากเบอร์โทรนี่ครับบัดนี้
0611
0611
533
533
362
762บ่
362
362พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองโอ้นั่นอีกเนาะเบิ่งเผือกหน่อยงามๆพี่น้องเบิ่งต้นโตสีสันดีเด้พี่น้องรอดี ผู้ใดสนใจก็โทรมาตัวรองกับเบอร์โทรที่เพิ่นฝากไว้พี่น้องเอ้าอีกแม่ลูกนี่บ่ นี่บ่ ผู้ลูกผู้หรือลูกแม่ โอ้ยลูกแม่พี่น้องเบิ่งหน้าตาวงเขาหน้าหมอท้องบักพร้าวแข้งขาดีเบิดพี่น้องแม่นี่สูงประมาณ30ตัวใด137ที่พี่น้องเอาเบิ่งทางหน้าเนาะมันเข้าไปในบ่ได้นั่นลูกสาวเนาะอุ้ยลูกสาวเพิ่นพี่น้องนั่นเบิ่งลูกสาวเพิ่น เปิดเท่าไหร่คมนี่65 65นี่พี่น้องสองโตแม่ลูก แม่บอลใส่ไว้แล้วบ่แม่ แม่ท้อง5 เดือนแล้วป๊าดพี่น้องแม่ก็ท้องแล้ว3หัวใจ65เป็นตาต่อรองเพราะว่าแม่เพิ่นเบิ่งวงเขาเบิ่งหน้าตา หน้าหมอท้องชัดเจนเลยพี่น้อง นั่นลูกสาวเพิ่นว้าอยากเข้าไปอยู่มันเข้าบ่ได้ <laughs> เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งต้นโตเนาะ ต้นโตโอ้เบิ่งยากอยู่พี่น้องอ่ะ ขออนุญาตถ่ายชีวิตนึงเบิ่งเอาพี่น้องเนี่ยต้นโตเพิ่นสูง130 130อันก่อนละลืมละ137ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะสูงอยู่ได้พี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่น สวยลูกสาวสวยพี่น้อง65 2เห็นแล้ว3ในท้องเอาไปรุ่นเอาเบอร์โทรมาหันนี่เนาะ อ่ะ อ่ะโอเคโอเคเบอร์เดียวกัน <laughs> โอ้มันควายหลายเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อมันมานะครับผม ไป <laughs> อ่ะ พี่น้องมันควายหลายขออนุญาตเพิ่นไป ห้อยศาสตร์กำลังเอาไปโอ้ยควายหลายหลายพี่น้องไป ได้แล้วบ่ อยู่เพิ่นต่อกันอยู่วันใดอยู่พี่น้อง มนเข้ามาซะเด้พี่น้องมนเข้ามา ย่างพี่น้อง เสียง <laughs> เขามาทายทำอย่างนี้พี่น้องมันแหย่ มันนี่หลายพี่น้อง อ่ะเบิ่งพี่น้อง โอ้ยเบิ่งควายทองบักใหญ่พี่น้องควายทอง หอยฟางมื้อนี้ หลายครับควายหอยฟางพี่น้องมื้อนี้ หอยฟางหมาหลายแล้วบ่ เมื่อวานบ่ได้มาหาหอยฟางเลยคือฮอดอยู่ <laughs> ฝนตกห้ำอยู่บ่หอยฟาง โอ้เบิ่งควายทองใหญ่พี่น้อง ทองบักใหญ่ อ่างลางป้าโตพี่น้องพูดนะ ควายทองใหญ่ขออนุญาตเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้อง ควายทองใหญ่ อ่างลาง อ่ะ ไปเบิ่งควายเผือกใหญ่พี่น้องบ้านเพิ่นสิอนุญาตบ่อุ้ยหมานหรือยัง <laughs> พอได้เลยบ่ โอ้ยเบิ่งพี่น้องอ้าวพายางไปเรื่อยสักวันนี้พี่น้องมันควายหลายพี่น้อง เปิดบักใหญ่ ขออนุญาตถ่ายทำ มาเบิ่งควายใหญ่พี่น้องบักผูใหญ่เบิ่งวงเขาหน้าตาตนโตเปิดเท่าใดลูกซ้ำนี่60,000โอ้เบิ่งแข้งขาตนโตบักพร้าวอ่องข้อเอาไปเป็นพอขอกพอข่ายพี่น้องพอพันพอคุ้มฝูง สูงร้อยเท่าใดฮะลูก148บวกป้าโทษพี่น้องตนโต หางเพิ่นขาแข็งโดยเฉพาะขาแข็งเพิ่นพี่น้องเบิ่งความสูงเพิ่นบักใหญ่ได้สาย พอพันธุ์เด้พี่น้องนี่สายพอพันธุ์ เบิ่งเขาเพิ่นก็ได้พุ่นเขาเพิ่นหน้าเพิ่นพี่น้อง60เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง โอ้ย มาจาก47เสลภูมิโอ้ยเสลภูมิ <laughs> ขอโทษขออภัยเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
063
063
362
362
0727
0727เบิ่งแข้งขาหน้าตาอ่องข้อตนโต หน้าเพิ่นรอพี่น้องเบิ่งเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงได้สบายเอาขอบคุณหลายๆเด้อมันหมาน60เด้เนาะเปิดไว้เนาะ60เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาต่อรองกับเพิ่น อย่างต่อมันควายหลายพี่น้อง สมาแน่นตะเสาเถอะเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเบิ่งพูดอ่ะ แน่นตะเสาคัก เบิ่งบรรยากาศนี่นำพี่น้อง ใช่ก่อน <laughs> ว่าสิขายคนว่าท่าน สิผู้ใดสิซื้อ <laughs> เอาไปคุ้มฝูงอาจารย์ เพิ่นสิขาย นายห้อยไปคุ้มฝูงเพิ่นว่า คุ้มเบิดบานเลยอาจารย์โอ้ เว้าหยอกกับนายห้อยเพิ่นย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะ ลุยพี่น้องลุยมื้อนี้ โธ่ ผู้น้อย ผู้น้อยเปิดจังใดเนาะครับซ้ำนี่ 14,000ผู้น้อยรอดีสีสันดี 14,000เด้พี่น้องผู้น้อยตัวนี้เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจ เบิ่งราคาควายพี่น้อง 14,000 เบิ่งไว้ซื่อๆดอกพี่น้อง พาเพิ่นเบิ่งไว้ บักผูป่ะนี่ ย่างลัดมาพี่น้องลัดมา ผ้าลัดเลาะมาพี่น้องมัน อ่ะมาหอดหม่องว่างๆเลยเด้พี่น้องสิถ่ายบรรยากาศในเบิ่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไปพี่น้อง พูดอ่ะ เบิ่งบรรยากาศ ห้อยพรศักดิ์ได้จังได้มามื้อนี้ โอ้มีแต่ควายผู <laughs> อ่ะ รอจังหวะพี่น้องเบิ่งควายตัวนี้ท้องอ้างล่างเพิ่นบ่ทันสะดวกให้ข้อมูล อ่ะย่างต่อพี่น้องไปหาพ่อใหญ่แตะเนาะ อ่ะไปหาพ่อใหญ่แตะพี่น้อง พ่อใหญ่แตะคนกำลังมาต่อรองกับเพิ่น อ่ะอุ้ยขี้ตมเนี่ยพี่น้องฝนตกซุมื้อเพิ่นว่ามื้อนี้ สวัสดีตาเศร้าสวัสดีตาเศร้า <laughs> มาตาเด็ก
ว่า ครับตัวนี้ขายแล้วบางหารตัวนั้นขาย
ว้าย ขายเท่าใดตัวนี้
ตัวนี้ขาย16,600
โอ้ 16,600 เพิ่นขายแล้วพี่น้องห้อยแต่เพิ่นหมานตาเศร้าเด้พี่น้องพุ่นอ่ะ 16,600 เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องตัวนั้นยังบ่
มาโอนนี่ไป
แม่ลูกยังบ่
ตัวนี้แม่สาวนี่ไม่ดูยังไม่ดู
โอ้แม่สาวแม่สาวเท่าใดนั่น
มาโอนที่เอาอยู่บ่หรือเอาที่พยาบาลมาโอนให้แน่นี่มาโอนไปโอนให้แน่ ยังมาหาเรานี่ยังไป โอนกัน
ห้อยฟ้ามันบ่
ให้เราโอนเงินให้ปลายมันเงินโนพ่อ
โอ้ อันตัวน้อยเท่าใด
ตัวหน่อยเอา 13,500
13,500 พี่น้องบักภูหรือแม่นั่น
ครับจาก ตัวเม
ว้ายตัวแม่ที่พี่น้องแม่สาวน้อย
ครับ
13,500 พี่น้องน้อยๆนั่นอ้าวแม่สาว
ตัวนี้27,000ตัวนี้
27,000แม่สาวใหญ่เด้พี่น้องแม่สาวใหญ่พร้อมผสม
ครับจาก ตัวนั้นก็แม่
ใหญ่เด้พี่น้องสูง 135บวกเลยพี่น้อง
ตัวใหญ่งาม โอน
เบิ่งวงเขาพี่น้องพูดอ่ะ20,000กับ 7,000บ่
ครับ 27,000ตัวนี้มันสิสูงดอก
27,000พี่น้องแม่ใหญ่เด้พี่น้องนี่แม่น้อยล่ะ
ตัวนั้นจะเอา 3,500 หมื่น
13,500พี่น้องตัวนั้น
ครับ
13,500 เด้พี่น้อง
บ่ต้องย้ำอีกดอกมันเข้าในหันน่ะเนาะ
โอ้เนาะเอานี่เด้
ว่าจะแตะ ตัวนี้เพิ่นมา 23,000
23,000พี่น้องตัวนี้ 23,000 ตัวนี้สูงประมาณ125ได้พี่น้องต้นโตดี
เขาแล้วว่าฮัม
อ่ะ
แม่ลูก
ตัวนั้นแม่ลูกเท่าไหร่นี่
พอจะเต็มมันถึงแม่ลูกเอา30,000กว่าดอด40,000ให้เพิ่นนั่น เอา8 เอา8 38,000จาก
38,000อยากนี่แม่เพิ่นพี่น้องนี่แม่
ครับจาก 30,000 นี่แม่มันนี่ลูกมัน
โอ้ยพี่น้อง
ต่อได้อีกขนาด
38,000พี่น้อง
แม่มันบ่เจ้าหรอกคือ
38,000แม่อาจจะมาแล้วแต่ว่าลูกสาวงามเนาะลูกสาวงามพี่น้อง
ต่อรองได้ ลูกสาวงามบ่ลางบ่ดอก
โอ้ลูกสาวงามพี่น้องต้นโตดีๆ
ครับพอจะแต่พ่อแม่ลูกแล้วน่ะ30,000 กว่าดอด4ให้แล้ว
38,000 38,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ครับต่อเอาธรรมชาติของขาย
นี่ แม่
พอจะแต่ขายบ่อยากเดี๋ยวเขาเบิดก่อน
กะใหญ่ลูกแม่
ลูกแม่นั่นลูกแม่
38เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ
รับประกันทุกประมาณบ่เจ้าเลยแม่มัน
้ พอใหญ่แตะควายถือเพิ่นว่าโอเคเลย
ครับ เปิดร้านขายหน่อย
อ่ะ มาฝากเบอร์โทร
086
086
257
257
8413
8413ห้อยแตะได้มามื้อนี้หลายพี่น้อง
พอจะแต่ค่อยถือ ปับค่อยด้วยค่อยน้อย
ได้ขายแล้ว
ขายแล้วตัวนั้นขายแล้ว
อันนี้ 27อันนี้
23,000
23,000อันนั้น 13,500แม่นบ่
ครับเอา ย้ำได้ขอยกระฉีดลูกคอยบอก
โอเคเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับพอใหญ่แตะได้มาหลายมื้อนี้พี่น้อง
คุณดู
โอเคโอเคพี่น้องเบิ่งทางพี่น้อง โอ้ยผู้บักเผือก
ลูก500
หอยกอบ เพิ่นกำลังต่อรองบ่ โอ้เพิ่นกำลังต่อรอง บักเผือกใหญ่ของหอยกอบใหญ่อีหลีเด้พี่น้องพุ่นน่ะ งามต้นโตดี หอยกอบได้มาเพิ่นได้มาแตาบ้านบ่ ครับ <laughs> ได้มาแตาบ้านหอยกอบ <laughs> ขออนุญาตครับ ซื้อ60,000โอ้ได้กำไรตัวนี้ <laughs> สูงเท่าไหร่หอยกอบ140บวก140บวกหอยกอบเพิ่นว่าต้นโตดีถ่ายดี ใหญ่เด้พี่น้องบ่น้อยเด้เผือกตัวนี้พี่น้องเบิ่งแข้งขาต้นโต งามของเพิ่นมาเบิ่งทางพี่น้อง อุ้ยถ่ายเพิ่นพี่น้องเอาไปเป็นพ่อคุ้มฝูงเด้พี่น้อง เอาเป็นพ่อคอกพ่อค่ายสายเผือกได้เลยพี่น้อง สุดยอดหน้าตาเพิ่นพี่น้องมาเบิ่ง รอ เบิ่งวงเขาพุ่นน่ะพี่น้องเปิดเท่าใดก็ห้อยกอบ
ไว้วางเอาเงิน60,000ครับ
60,000ไม่ขีดเด้อไม่ขีด60,000เพิ่นว่าเปิดไว้60,000โอ้เพิ่นกำลังต่อรองอยู่อ้าวถ้าไทบ้านเพิ่นสนใจทางบ้านเพิ่นสนใจ60,000ได้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้บักผูใหญ่ได้พี่น้องสายเผือกอ้าวฝากเบอร์โทรให้กอบเนี่ย เอาห้อยกอบฝากเบอร์โทร
064
064
948
948
1580
1580ห้อยกอบบ้านสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานีเอาสายเผือกบักใหญ่มาเปิดราคา60,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ้าวขอบคุณหลายๆมันมาเด้อ พี่น้องมื้อนี้ฟ้าวๆ <laughs> ห้อยเวทห้อยเวทได้จังได้มากขอไว้ ป้าตู้แต่ว่าต้นโตดีเนาะ ต้นโตดีขนาดของห้อยเวทมื้อนี้พี่น้องบักผู้สาย ตู้กาบินแต่ว่าบ่ทันยาวเนาะ ตู้บ่ทันยาวพี่น้องต้นโตดีดีพี่น้องเบิ่งอ่องข้อแข้งขาต้นโตดีขนาดเปิดเท่าใดห้อยเวท
28
28เพิ่นเปิดไว้28พี่น้อง 28,000 ต้นโตดีได้สูง133ได้พี่น้อง
เนี่ย
ความสูงเป็นควายเนื้อเพิ่นว่า อุ้ยพี่น้องต้นโตดีแต่ว่าเป็นสายตู้กาบินพี่น้อง
ดีครับ
โอ้เนาะต้นโตดีดี ราคา
มันก็โตน้ำกล้วยตัวอีแม่20,000
โอ้บ่
25,000อยู่ร้อยเอ็ด
โอ้
ขายแล้ว
โอ้ขายเลยทีโทษนี้เท่าใดก็ทบทวนราคา
28
28อ้าวฝากเบอร์โทร ฝากเบอร์โทร 0611 407 884หอยพ่อเวท <laughs> พ่อเวทบันสาพื้อพ่อเวทคนเดิมเสียเวทคนเดิม28มันเปิดไว้บักใหญ่พี่น้องบ่หน่อย โทรมาเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ ใหญ่เกินเที่ยงคนว่าโอเคเอาขอบคุณหลายๆมัน ไปแล้วไปแล้ว ห้อยพุทธได้ยังได้มากมือนี้ <laughs> อ่ะอย่างต่อพี่น้อง อ่ะอย่างต่อพี่น้องมาทางพี่พี่น้อง ขออนุญาตมาทางพี่ มันแล้วบ่ <laughs> บ่มาสื่อเนาะ อุ้ยพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทางพี่พี่น้อง ควายงามทางพี่ เบิ่ง ตาเศร้ามื้อนี้พี่น้องในห้อยเพิ่นกะ กำลังวุ่นวายสนแม่สาวน้อยบ่นี่สมางามแท้ อุ้ยพี่น้องเบิ่งแม่สาวน้อยสีเหลืองอุ้ยหุ้ยหน้าตาตนโตสวยสวยพี่น้องแข้งขาตนโตดีคัก มาลุยไทยเพิ่นพี่น้องสูงประมาณ120ได้นั่นต้นโตดีหางดีเครื่องดีท้ายดีเบิดพี่น้อง เบิ่งเอาเต็มโตพี่น้องเอา เปิดเท่าไหร่ครับนี่ 28,500 พี่น้อง 28,500 นี่ราคาแม่สาวหน่อย 28,500 พี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเต็มโตพี่น้องมื้อนี้เบิ่งเต็มโตได้ตัวนี้พี่น้องงามยืนดียืนสวยแข้งขาดีเบิดพี่น้อง สวยของเพิ่น 28,500 ฝากเบอร์โทรนะครับอันนี้
094 ครับ
094
384 ครับ
384
4348
4348 เพิ่นมาจาก
ตะการครับ
ฮะ
ตะการ
ตาการพุ่นละเนาะตาการบ้านแถวบ้านร่องน้ำคุณพุ่นเนาะ หรือบ้านหยัง
บ้านร่องน้ำคุณ
ร่องน้ำคุณตาการพืชผลบุราชธานีเพิ่นได้แม่สาวน้อยงามๆมาพี่น้องเปิดราคากับพ่อต่อรองได้ผู้น้องผู้ใดสนใจกับฝ่าวโทรมา งามของเพิ่นสวยของเพิ่นอ้าวขอบคุณหลายๆมันครับผม <laughs> มาเบิ่งควายงามทางคงหอยวัด มาปิดชิปกับหอยวัดที่พี่น้องมื้อนี้อุ้ยบักใหญ่ป้าโทขออนุญาตครับ บักใหญ่เลยเนาะยาวอาลาดพี่น้องท้องบ่ครับนี่ ท้องเพิ่นว่าป้าโทพี่น้อง ยาวอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่งต้นโตยาวอาลาดสูงเท่าใดครับ135เพิ่นว่าอุ้ยถ่ายเพิ่นมาเบิ่งงามอีหลีของเพิ่นพี่น้องพุ่น ถ่ายงามพี่น้อง ก้นงามต้นโตดีท้องแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นแข้งขาเพิ่น ท้องใส่พอได้ไหวหือ
พูดครับใบว่าอยู่ระบบ
โอ้เพิ่นมีใบมีหลอดเพิ่นมีใบมีเอกสารครบได้พี่น้อง โอ้อีหลาอีหลา อันนี้ก็ท้อง ขออนุญาตขออนุญาต เปิดเท่าไหร่ครับอันนี้
47,000ครับ
โอ้ยพี่น้องราคาควาย47,000ถอยออกมาที่พี่น้องจึงทายได้พูดอ่ะ47ได้พี่น้องนี่โตนี่ ป้าด ใหญ่ยาว ยาวได้พี่น้องท้องแล้วเพิ่นมีเอกสารครบพร้อมพี่น้อง ขออนุญาตเบอร์โทรครับ
093ครับ
093
335
335
1921ครับ
1921เพิ่นมาจากไสฮึ
ตะการ
ตะการเนาะเพิ่นมาจากตะการพืชผลอุบลราชธานีพี่น้องราคาพอต่อรองแห้งพี่น้องผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมา โทรก่อนได้ก่อนเดี๋ยวสิบ่ทันควายงามเพิ่นว่าเนาะขอบคุณหลายๆมานครับผม อุ้ยหอยวัดคืออยู่ในเถอะมื้อนี้ <laughs> ออกบ่ได้หอยวัดผู้ใดพี่น้อง ออกก็บ่ได้เพิ่นนี่ควายใหญ่จะมาโพดแต่ควายเจ้าป้าโธ่เปิดไร่แล้วจังใดนี่
แม่ใหญ่ครับ
เออแม่ใหญ่เท่าใดนี่60,000กว่าท้องเด้เนาะนี่เนาะ อุ้ยแต่ว่าใหญ่อีหลีได้ควายเพิ่นพี่น้องเพิ่นได้มามีแต่ตัวใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่ใหญ่ทั้งสองตัว ตัวนี้60,000ติ ป้าโธ่พี่น้องเบิ่งควาย60,000ใหญ่อีหลีได้พี่น้องสูง40เท่าใดนี่40เลยเด้พี่น้องความสูงเพิ่นพุ่นน่ะใหญ่ยาว บ่แม่นลูกเพิ่นตัวนั้น <laughs> เอ้าแม่ลูกซะบ่60น่ะป้าด อุ้ยพี่น้องเพิ่นมีลูกพร้อมอันนั้นก็ใหญ่ใหญ่ของเพิ่นอีหลีพี่น้องพูดน่ะ แม่นี่เท่าใดบาทนี่ลูก 75,000หรือลูกตัวนี้บ่แม่นั่น โอ้ลูกแม่นั่นตัวนั้น60ตัวนี้75อุ้ยควายเพิ่นใหญ่อีหลีเด้พี่น้องควายบักใหญ่ สูงท่อกันอยู่บ่สูง ตัวนี้142นี่แม่นี่พี่น้อง มันไปถ่ายทางหลังบ่ได้ <laughs> ควายเพิ่นงามเด้พี่น้องพูดอ่ะนี่แม่ลูกเพิ่นนี่60เพิ่นเปิดไว้นี่แม่ลูกพี่น้องอันนั้นสูง142เพิ่นว่าพี่น้องสูงใหญ่กว่ามันบังกันพี่น้อง มันไปบ่ได้ไปบ่ได้อีหลีพี่น้องขอโทษขออภัย ขออนุญาตเบอร์โทรเนี่ยลูก
เบอร์บ่มีเลยครับ
โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์พี่น้องอันนี้60เนาะแม่ลูกอันนั้น75เพิ่นบ่มีเบอร์เสียดายเพิ่นว่าแต่ว่าโตใหญ่ของเพิ่นอีหลีอุ้ยสุดยอดสุดยอด มาปิดคลิปเด้อบาดนี้ห้อยวัดโอ้ยบาดนี้ห้อยวัดพามาอยู่ในแท้ <laughs> แจ็คโตห้อยวัด
นี่แหละครับ
ตัวเดียวนี่บ่
ม่วนขายเพิ่น
โอ้ยตายเอาอีหล่า
ม่วนเปิดขายบ่เปิดราคาของเพิ่นดอก
ตายละกู <laughs> เอ้าออกมาละบาดนี้พูดอ่ะ เบิ่งห้อยวัดอยู่ท่ามกลางควายน้อยงามพี่น้องงามบ่สุโตอีหลีเด้อของเพิ่น อุ้ยงามสวยอีหลีของเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะ สวยสวยเปิดเท่าไหร่ห้อยวัดตัวนั้น
ตัวนี้45,000ครับ
45ลูกพ่อใดเหรอ
เจ้าของเขาว่าลูกเบิ่ม
โอ้เจ้าของเพิ่นว่าลูกเบิ่มแต่ว่าเอกสารบ่มีบ่ได้รับรองเอกสารแต่ว่าตนโตดีลูกมีเรามีก่อตาแต้มแจ่มจำชัดเจนแข้งขาดีเบิดสูงเท่าใดห้อยวัด
บ่ทันได้วัดครับ
บ่ทันได้วัด30บวกเนาะ
บ่ถึงดอก
แม่นบ่ฮะ
ประมาณ25 26
บ่25 26ประมาณบวกเนาะโอ้ยแต่ว่าสูงอยู่เด้พี่น้องเบิ่งสูงอยู่ เกือบถึงเอิกห้อยวัดบ่ธรรมดาที่พี่น้องแต่ว่างามไปถ่ายหลังบ่ได้เด้อต้องขอโทษเอาไทยปิดคลิปแนวนี้เลย
ถ่ายดี
ถ่ายดีเพิ่นว่า
เงาหางใหญ่
แต่ว่าหน้าตาสวยแล้วล่ะพี่น้อง โอเคเลยอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยวัด
096
096
065
065
7691
7691เปิดไว้
45,000
45เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้อ่ะผู้ใดสนใจกับฟ้าวโทรมาห้อยวัดปิดคลิปกับตัวนี้ก็บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้พี่น้องบ่ได้หลายบ่ได้ครบแต่ว่าก็ได้พ่อให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะก็ขอฝากอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนี่ยนะครับผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดี